สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจีน ประเทศจีน ดินแดนแห่งมังกร อันยิ่งใหญ่ ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน หลายพันปี ได้เติบโตเป็นผู้นำเศรษฐกิจ เทคโนโลยี หรือความเจริญต่างๆ ไม่แพ้อเมริกา ด้วยความยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ทำให้มีเรื่องน่าทึ่ง เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครมากมายนะครับ แต่ในวันนี้เราขอหยิบ 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจีน เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักดินแดนแห่งมังกรมากยิ่งขึ้น ไปชมกันเลยนะครับ เรื่องที่ 1 ชาวจีนถูกจัดอันดับให้มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ 1,398 ล้านคน กระจายอยู่กันตามที่ต่างๆทั่วโลก ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศจีนนะครับ 2. ประเทศจีนเนี่ยแหละ เป็นผู้คิดค้นกระดาษเช็ดชู่ขึ้นมา มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ราวๆศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราช ชาวจีนได้ประดิษฐ์กระดาษเช็ดชู่ แล้วยังนำไปใช้ในการขจัดคราบสกปรกหลังการขับถ่าย ต้องขอบคุณชาวจีนคนนั้นมากจริงๆนะครับ 3. อักษรจีนในภาษาจีน นับเป็นเอกลักษณ์พิเศษ เป็นเอกลักษณ์โบราณ ที่ถูกใช้เป็นต้นแบบให้ภาษาอื่นๆ หลายชาติที่ใกล้เคียง และยังเป็นตัวอักษรที่ใช้กันอย่างยาวนานจนมาถึงปัจจุบันนะครับ 4. สีแดงคือสีโปรดของชาวจีน สังเกตไหมว่าเมื่อเทศกาลหรือพิธีสำคัญต่างๆ ชาวจีนจะตกแต่งบ้านหรือแต่งกายด้วยสีฉูดฉาด นั่นก็เป็นเพราะว่าสีแดงจัดให้เป็นสีมงคลของชาวจีน เพราะสีเดียวกับไฟ เลยถูกมองว่าแทนความรุ่งโรจน์ มีชีวิตชีวา มีความสุข ความยินดี มีเพียงงานศพเท่านั้นที่ชาวจีนจะไม่ใส่สีแดงนะครับ 5. ถ้าหากกีฬาประจำชาติบ้านเราคือมวยไทย กีฬาประจำชาติของชาวจีนก็คือเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองนั่นเอง ประเทศจีนได้ความนิยมกับการแข่งขันปิงปองอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะความชอบในทุกๆปีโอลิมปิกเหรียญทองก็มักจะเป็นชาวจีนเสมอนะครับ 6. ประเทศจีนแทบจะเป็นประเทศเดียวที่ยกย่องมังกรเป็นภาพลักษณ์ของเทพแห่งความยิ่งใหญ่ ถึงขนาดเป็นตัวแทนขององค์ฮ่องเต้เลยนะครับ แต่สำหรับชาวตะวันตกมังกรถูกมองว่าเป็นปีศาจดุร้าย หรืออาจจะแทนความลึกลับความน่ากลัวซะมากกว่าด้วย 7. ทูตสำคัญของประเทศจีนคือหมีแพนด้า การที่ประเทศจีนส่งหมีแพนด้าให้กับประเทศต่างๆ ให้ดูแลนับว่าเป็นความเชื่อมสัมพันธ์มิตรไมตรีทางการทูตเหมือนประเทศไทยที่เคยได้รับหลินหุ้ยกับช่วงๆเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ประเทศจีนแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ยอดฮิตมากมาย มักจะถูกสั่งบล็อกไม่อนุญาตให้คนในประเทศเล่น เช่น Facebook YouTube หรือ Line เป็นต้นนะครับ คนจีนนิยมเล่นแอปอื่นแทน เช่น WeChat หรือไบตู้นะครับ 9. ประเทศจีนใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก ประเทศจีนมีเนื้อที่เกือบ 9,600 ตารางกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ นั่นหมายความว่าประเทศจีนใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 13 เท่านะครับ 10 เครื่องดื่มยอดฮิตของชาวจีนคือชา ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันมากมายร้อยปีตั้งแต่ก่อนคริสตศักราช มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เห็นถ้วยชาอยู่ในทุกบริบททุกชนชั้น จนเรียกได้ว่าการจิบชาเป็นวัฒนธรรมที่ปลูกฝังลึกลงไปสำหรับชาวจีน แล้วก็ว่าได้นะครับ และนี่ก็คือ 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศจีนนะครับ ถ้าชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ